สวัสดีทุกท่านทุกคน เบ้อ กับข้าวมาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ไข่เจียวผัดผักบุ้งไฟแดง คักขนาดละ มา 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 ทุกท่านทุกคน แซ่บๆ ด้วยกัน พี่น้องก็มาเบิ่งกัน อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่านนะครับเด้อ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ กดติดตามให้นำด้วย เป็นกำลังแรงใจนะครับ โอ้ แม่บ้านผัดจามแล้วนะ ผัดผักบุ้งไฟแดง จามฟิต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 อยู่แม่บ้าน
ของแซ่บ
ขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องป้องปาย เอาละ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่านครับ เอาละ ได้เวลากินแล้วครับ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีทุกท่านทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้ำลายสิไหลแล้ว อดบ่ไหวแล้วเนาะ ไปเบิ่งอีกจักคราวนะ คุณนะ กับข้าวแซ่บคักขนาดพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณนะครับเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่าน ร่ำรวยทุกคนทุกคนเด้อ พี่น้อง กลับมาเบิ่ง เป็นกำลังแรงใจให้ เบิ่งมุมสูง เบิ่งมุมสูง คักขนาดพี่น้องพุ้นนะ น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ครับ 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 เอาละครับ ครับ ไปแล้ว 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 สวัสดีครับ